ครับวันที่3ที่4นี้จะมีศึกซักฟอกสำคัญ152ทางไทยสร้างไทยมีความพร้อมยังไงบ้างครับ
เราเตรียมการมาในระยะเวลาพอสมควรเลยค่ะในการเก็บข้อมูลนะคะ ก็ไทยสร้างไทยก็จะร่วมอภิปรายนะคะ3คนในการ ซักฟอกตามมาตรา 152 นะคะก็จะเป็นการตรวจสอบแล้วก็เสนอแนะ แล้วก็ชี้ประเด็นให้เห็นว่าสิ่งที่รัฐบาลได้แถลง ต่อสภาและโดยเฉพาะอย่างยิ่งได้เป็นสัญญากับประชาชนในช่วงหาเสียงเลือกตั้งนั้นเนี่ย
ครับ
ยังไม่สำเร็จสักนโยบายเลยนะคะ เราไม่เห็นการลงมือทำงานอย่างจริงจังในการแก้ไขปัญหาความยากจน เราไม่เห็นความตั้งใจหรือความจริงจังในการที่จะขจัดปัญหาความยากจนให้กับประชาชน
ครับ
นะคะประชาชน ยังเผชิญทุกข์กับเรื่องของรายได้ไม่พอนะคะไม่มีการเพิ่มรายได้ที่บอกว่าจะทำให้ทุกครอบครัวมี อาชีพมันก็ไม่ได้นะคะ รายจ่ายกลับสูงขึ้นอย่างมากนะคะไม่ว่าจะเป็นค่าพลังงานไม่ว่าจะเป็นค่าครองชีพ
ครับ
นะคะทุกอย่างผลิตสูงขึ้นหมดยกเว้นรายได้นะคะ เรายังไม่ได้เห็นถึงเรื่องของการที่ ลดความเหลื่อมล้ำแก้ปัญหาทุจริตซึ่งอันนี้ การอภิปราย152นี่ไทยสร้างไทยขออุบนะคะเราอาจจะเปิดบางประเด็นแต่เรามีประเด็นที่เป็นทีเด็ด ที่เราจะอภิปรายตอน อภิปรายไม่ไว้วางใจตอนลงมติแต่ตอนนี้อาจจะเป็นทีเซอร์นิดหน่อยนะคะ
ครับ
ซึ่งทำให้เห็นเลยว่า รัฐบาลนี้เนี่ยอุ้มคนรวย ส่อไปในทางทุจริต
ครับ
แล้วก็ไม่ยอมช่วยคนจนนะคะ เรื่องของการบังคับใช้กฎหมายที่ไม่มีมาตรฐานนะคะแล้วก็ทำให้ประเทศเนี่ย ขาดความน่าเชื่อถืออันนี้สิ่งต่างๆทั้งหมดเนี่ยเป็นสิ่งที่พรรคไทยสร้างไทยจะร่วมกันกับพรรคฝ่ายค้านในการอภิปราย152ในครั้งนี้เพื่อที่จะทั้งเสนอแนะทั้ง ชี้ประเด็นให้เห็นถึง
ครับ
ข้อบกพร่องแล้วก็ชี้จุดโหว่ให้เห็นว่านี่คือการ ทุจริตเชิงนโยบายเตรียมการที่จะ ปล้นประชาชนนะคะนี่คือสิ่งที่เราจะมีการอภิปรายกันแต่ว่าคงไม่สามารถปล่อยของได้หมดเนื่องจากว่าเป็นการอภิปรายทั่วไปแบบยังไม่ลงมติแต่เราก็จะให้ข้อเสนอแนะแล้วหวังว่ารัฐบาลจะใจกว้างนะคะไม่ใช่ลุกขึ้นมาอภิปรายแล้วก็ประท้วงกันวุ่นวาย ถ้านายกพูดไปแล้วด้วยความจริงใจว่ายินดีที่จะรับฟังข้อเสนอแนะที่ดีจากทุกคนก็ขอให้เริ่มต้นรับฟังข้อเสนอแนะจากฝ่ายค้านจากสภาก่อนค่ะ